หน้าก็เป็นอย่างเงี้ยมานี่ก็เป็นข้างหน้าเรา
ข้างหน้าก็ดูได้
เออ ดูได้เนี่ยเราก็ถ้าอยากให้คนดูเราก็ไปอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเดินไป ป่าแล้วก็พูดไป
ก็บอกมึงหันยังไงไรดอก เดี๋ยวผมมาแล้วขึ้นมา เดี๋ยว โอนก็ได้
รับโอนได้ไหมปักโบรับโอนใช่ไหม
เอาขี่รถตัดกูเดี๋ยว
เออ พนักงานปักโบมีอยู่คนเดียว รู้สึกว่าปักโบดีมากเลย
โอ้ยลุกไปไปคือเห็นหลายคนเนี่ยเนาะ ไปเดิน โอ้ ในเขากล้องคนเด้อนี่
นี่ให้นายผู้แก่ผู้เดียว แต่ต้องฝ่าปักเอา
แต่ยังว่าจะ
ไม่เอาลูก
ปิดไว้ซะปิดไว้ซะ ไปซ้ำนี่แล้ววะ
โอ้เซมซียังเหลือหลาย
ฮะเซมซียังเหลือเยอะนะล้วงสลากกันโอ้ยังอ๋อยังล้วงกันเหรออ๋อเขาไม่ล้วงแล้วเขาปิดแล้วน่ะ ปิดยังไม่ปิดใช่ไหมถ้ายังไม่ปิดไปล้วงกัน แล้วเราก็ไลฟ์สดให้คนดูก่อนไปดูไลฟ์เวทีก่อน สวัสดีนะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่วัดนะ มีงานก็มีงานวัดม่วงเจริญ มันก็เป็นทางไปโน่นแล้วก็เดินไปตามทางก่อน วัดม่วงเจริญนะคะ วัดม่วงเจริญค่ะ เขามีงานประจำปีนะ หมอลำยังไม่ขึ้นเวที โน่นเวทีอยู่โน่น สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่วัดม่วงเจริญนะคะ วัดม่วงเจริญในหมู่บ้านค่ะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านม่วงเจริญนะห่างกันก็ประมาณ ในหมู่บ้านนะพอดีหมู่บ้านนี้จะแยกเป็นสามหมู่บ้านนะจะมีม่วงงามม่วงเจริญแล้วก็สร้างม่วงนะ อันนี้พามาดูเวทีหมอลำนะจ๊ะ แต่หมอลำยังไม่มาแค่พามาดูเวทีนะ เวทีอยู่ทางโน้นหมอลำยังไม่มา เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา เพราะว่ายังมัน เพิ่งจะทุ่ม 23 นาทีเองนะจ๊ะ อันนี้พามาชมบริเวณวัดนะคะ วัดม่วงเจริญค่ะ อยู่ไม่ไกลกันนะ พอดีเลิกงานมาถึงบ้านก็ประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่งนะ5 โมงเย็นครึ่ง อันนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้ว แต่มีงานในวัดก็มีล้วงสลากล้วงอะไรแล้วนะ สลากอันนั้นนะล้วงอะไรสลากจับสลากเขาเรียกว่าลุ้นโชคกันเนาะ ลุ้นโชค เดี๋ยวพาไปดูเวทีใกล้ๆนั่นเนี่ย แล้วก็มีพวกขายของอะไรต่างๆนะ พวกสินค้าต่างๆ ก็มาขายนะพวกของกงของกินขนมนมเนยนะ อันนู้นก็เป็นวัด ทางนู้นก็จะเป็นวัด บริเวณวัดอยู่ทางนู้น วัดอยู่ทางนู้น อันนี้เวทีหมอลำนะ แต่หมอลำยังไม่มานะ วัดม่วงเจริญค่ะ อันนี้วัดม่วงเจริญนู่น คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ เป็นวัด วัดม่วงเจริญ อันนี้ป้าย 14 ถึง 15 วัดม่วงเจริญ 14 ถึง 15 สืบสานงานบุญประเพณี 14 ถึง 15 วัดม่วงเจริญ วัดคนพูดเนี่ยจะอยู่อีกวัดหนึ่งนะ จะอยู่อีกวัดหนึ่งวันที่ 17 อันนี้คือวัดม่วงเจริญก็มีงานวันนี้ แต่วัดของคนพูดนี่คือวัดบ้านสร้างม่วง ก็จะมีวันที่ 17 นะ อันนี้ม่วงเจริญเขามีวันนี้ เขามีวันนี้นะ มีหมอลำวันนี้ หมอลำยังไม่มานะ ตั้งเวทีเขาอลังการมากเลยนะ หมอลำคณะไหนพี่ คณะไหนมา คณะไหน ใครจะมาร้องรำเย็นคืนนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ แต่หมอลำก็น่าจะมาตามเวลา น่าจะมา 3 ทุ่มเนาะ
แม่นแม่น
แต่เราอยู่ไม่ถึง 3 ทุ่มหรอก <laughs> คนพูดอยู่ไม่ถึง 3 ทุ่มหรอก หมอลำน่าจะมาตอน 3 ทุ่ม หมอลำหางเครื่องต่างๆ ก็จะขึ้นเวทีประมาณ 3 ทุ่มเนาะ
แม่น
ใช่แล้ว 3 ทุ่ม เขาก็เปิดดนตรีให้ฟังก่อน ดนตรีซาวด์ก่อน แต่คนพูดนี่อยู่ไม่ถึง 3 ทุ่มหรอกนะ ถ้าจะให้ดูหมอลำคณะใหญ่ๆ ก็ยังอยู่ไม่ถึง 3 ทุ่มนะ อันนี้ให้ดูแค่บริเวณวัดนะเนี่ย น่าจะ 3 ทุ่มมา ก็จะมาขึ้นเวทีกันร้องรำทำเพลงกัน แล้วก็มีหางคงหางเครื่องเต้นโชว์ให้ดูเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็แวะเข้ามาดูไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดอันไลฟ์ให้ดูนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฟังเสียงดนตรีไปด้วยกันเนาะ อันนี้เขามาจับจองมาแล้วเห็นไหมเนี่ย เขามาจับจองมาแล้ว จับจองหน้าเวที ใช่ เป็นมันก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งก็จะเป็นทางโน้น อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ หมอลำจะมา3 ทุ่มนะเขาตั้งเวทีไว้ก่อนหมอลำจะมา3 ทุ่มแต่อยู่ไม่ถึงหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานอยู่ไม่ถึงหมอลำมานะ อ๋อจังหวัดอุบลค่ะ จังหวัดอุบลนะอยู่ในหมู่บ้านค่ะ เขาจัดงานในหมู่บ้านเป็นอีกวัดหนึ่งนะ
วนขาจันเฝ้า
อุบลค่ะ จังหวัดอุบลอำเภอบุญทริกค่ะ อันนี้ในหมู่บ้านนะอยู่นอกอำเภอนะไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอโดยตรงนะอยู่ชนบท ห่างจากอำเภอก็ประมาณ7 กิโลค่ะ หมอลำเขาจะมาตามเวลาเขาจะมาร้องประมาณ3 ทุ่ม นี่ก็จะมีเวทีเขาก็อุ่นเซาเวทีไว้ก่อนนี่ก็เป็นวัดบริเวณวัด อยู่ชนบทนะนี่แหละชนบทเขาก็พัฒนาดีนะ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าเยอะนะแถวๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นป่านะ บริเวณกว้างมากเลย อันนี้วัดม่วงเจริญ แต่วัด นี่เนี่ยบุญพวีสันอนัสาดกบุญเดือนสี่เขาเรียกบุญเดือนสี่เนาะ เขาจะจัดขึ้นทุกปี ก็มีเส้นทางสองเส้นทาง ไม่ได้มานานแล้ววัดนี้มัวแต่ไปทำงานเลยไม่ค่อยได้มาเดินดูว่าอันนี้เนี่ยมา พระอาจารย์ท่านก็พัฒนาดีนะแต่ก่อนนี้ก็หา มาอยู่ไม่ค่อยได้มา พัฒนาดีมากเนี่ย แล้วก็เป็นเส้นทางก็เดินไปนู่น แต่ก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นป่านะป่าเยอะโอ้บริเวณกว้างมากเลยเนาะกว้างขวางมากเลย ตอนนี้จะเป็นป่านะ เป็นป่ารกทึบเลยแหละ ตอนนี้ดีแล้ว ก็ทำดีมากเลย หมอลำยังไม่มาหมอลำมา3 ทุ่มเวทีเขาตั้งไว้ก่อน แสงไฟอลังการ
แค่บนคิดถึงสักคำ ใจดำไปทำไม วันไหน
ก็เดิน
ได้ไปเที่ยวกันขอ
มาหาซื้อของกินหาซื้ออะไรกินพอซื้ออะไรกินเสร็จก็กลับละ
ไปไหน
คงอยู่ไม่ถึง3 ทุ่มหรอก
ไปด้วยไปไหนก็ได้ขอให้มีเธอ ไปไหนก็ได้
ตรงนี้ก็ อันนี้อันต้องลุ้นโชค
ไปไหนก็ได้ขอ มีเธอ ไปไหนก็ได้ขอให้มีเธอ
อ้าวไม่ลุ้นโชคเหรอ ไม่ลุ้นโชคเหรอลุ้นหรือยัง
รักที่เท่าไร
ลุ้นโชคยัง ลุ้นหรือยัง
เท่าไรในหัวใจ
ลุ้นเด็ก เขาขายบัตรเท่าไหร่
เธอกลัวจะลงแพ้
ว่าเป็น 20
เพราะเธอมีแฟนมากหลา
20 บาท
ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้
กลัวจะลอยไป
จักบาท
พอนานๆเธอจะเปลี่ยนใจ เพราะเธอเจ้าชู้มากไป เท่าไรในหัวใจ เธอ กลัวเธอรักเล่น รักเล่นไม่เห็นเป็น จริง กลัวใจของหญิง ไม่จริงไม่แน่เสมอ คนสวยล่อใจ ผู้ชายก็ไม่รักเธอ ฉันคนเสอ กลัวเธอจะสนใจโอ เธอฉันก็รัก รักเธอถอนใจไม่สิ้น ทุกคำทุกคืนอยากคืนพวงแก้มหน้าโห
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะก็อันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไป อันหาคุยกับเพื่อนๆก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ